สวัสดีครับ อาร์จาก flex training studio dot com นะครับ ก็วันที่อัดเนี่ยวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่สองธันวา ก็ เข้าใกล้ช่วงปีใหม่ละ หลายคนก็ plan ในการที่จะหยุดยาวกับครอบครัวหรือว่ากินสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่นดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางคนอยู่แล้วที่แบบว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากสนุก กับ กิจกรรมหรือ activity ภายในภายในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้หุ่นของเราเนี่ยแย่เกินไปนักหลังจากที่จบปีใหม่ <coughs> ก็ทำยังไงดีอ่ะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่า กินวันหยุดยังไงให้พังน้อยที่สุด <coughs> topic ดูแบบว่า ดู ง่ายๆนะ แต่บอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยลึก detail ละเอียด ตามสไตล์ชักแม่น้ำทั้งห้าแหละ แต่รอบนี้จะไม่ได้ชักแค่ห้าชักมาเป็นสิบเลย แหม ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่านะ ชักเยอะเลยเกิน <laughs> เราเล่น โอเค ก่อนที่เราจะรู้ว่ารู้ว่าเฮ้ยเราจะ กินยังไงใช้วิธีไหนในการที่จะทำให้มันไม่พังมากในช่วงวันหยุดเนี่ย อาจจะต้องเท้าความในเรื่องของการใช้พลังงานก่อน การรับรู้ก่อนว่าเออร่างกายเราใช้พลังงานยังไงโอเค <coughs> ทีนี้เวลาที่เรากินอาหารหรือกินอะไรเข้าไปเนี่ย ร่างกายจะมีการรับรู้นะครับ แล้วก็เวลาที่ร่างกายไม่ได้รับอาหารเนี่ย ร่างกายก็จะมีการรับรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยระดับพลังงานของเราเนี่ยน้อยลงแล้วนะ หลักๆเนี่ยคือร่างกายใช้พลังงานจากน้ำตาลในเลือดเป็นหลัก ทีนี้ <coughs> เมื่อระดับของน้ำตาลในเลือดลดลงเนี่ย มันก็จะมี receptor ในการรับรู้นะครับ receptor ในการรับรู้เนี่ยมันจะอยู่ที่ lateral hypothalamus มันจะเป็นกลุ่มสมองส่วนหน้าทางด้านข้างของ hypothalamus เขาจะมี receptor ในการรับรู้ ไอ้ receptor ในการรับรู้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกลไกที่จะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายให้อยู่ในจุดสมดุล มันเรียกว่า glucostatic mechanism ฟังมันผ่านทีนี้ เมื่อ <coughs> ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง สมองรับรู้ละว่าเฮ้ย เราจะต้องป้อนพลังงาน ให้กับเจ้าของร่าง ร่างกายก็จะไปขอไขมันอ่าสมมุติว่าเราไปร่างกายไปขอไขมันนะแล้วไขมันบอกโอเคฉันตอบรับ ไขมันตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราไม่ได้เขียนว่า fat แต่เขียนว่า adipocyte adipocyte เนี่ยมันก็คือไขมันแหละแต่ว่าในในเชิงวิชาการเราจะเรียกว่า adipocyte เราจะไม่ได้เรียกว่า fat นะครับ <coughs> โอเค adipocyte เนี่ย มันใช้มันยังใช้งานไม่ได้ รู้ว่าจะต้องต้องใช้งานแต่ใช้งานไม่ได้ adipocyte เนี่ยเปรียบเสมือนกับ ห้องห้องหนึ่งหรือตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้ ที่เอาไว้ contain หรือเก็บข้าวของ ข้าวของตรงนี้เนี่ยก็คือพลังงาน นี่เวลาที่เราต้องการจะใช้พลังงานเราก็เปิดประตูเปิดตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วหยิบเอาข้าวของข้างในนั้นนะออกไป หลักการเดียวกันทีนี้ adipocyte เนี่ยมันก็จะแจกจ่ายตัว free fatty acid หรือกรดไขมันให้กับเรา ถามว่าใช้ได้เลยไหม No ยังใช้ไม่ได้ free fatty acid ตรงนี้มันจะถูกแปลงค่าเป็นคาร์โบไฮเดรตอ่า คาร์โบไฮเดรตใช้ได้เลยไหม No ยังใช้ไม่ได้ ฟอร์มมันใหญ่อยู่ คาร์โบไฮเดรตจะแปลงค่าเป็นกลูโคส จากนั้นเนี่ยกลูโคสตรงนี้มันก็จะส่งกลับเข้าสู่กระแสเลือด กระบวนการวุ่นวายถูกป่ะกระบวนการมันวุ่นวาย มันเลยเป็นที่มาของคนที่ชอบบอกว่าเฮ้ย เอ่อเรากินแค่นิดเดียวอะแต่ทำไมออกตั้งเยอะแม่ง พลังงานลดไปกระจ้อยหนึ่ง <laughs> ประมาณนั้นแหละ เออการใช้พลังงานมันก็วุ่นวายยุ่งยากอย่างนี้อ่ะทีนี้ พักตรงนี้ไปก่อน เรามาทำความเข้าใจเรื่องของกล้ามเนื้อกันก่อนกล้ามเนื้อหลักๆอ่ะที่เราใช้งานเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบ slow twitch และ fast twitch แบบ slow twitch เนี่ยก็จะใช้พลังงานไม่ได้เยอะมากแต่ต่อเนื่องได้และมีความทนทานที่สูง กับอีกอันนึงเนี่ยคือ fast twitch fast twitch เนี่ยมันจะเป็นพลังงานเอ้ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่มีกิจกรรมหรือรูปแบบการใช้พลังงานที่เป็นในลักษณะของ explosive หรือแรงระเบิด ก็ พวกนี้จะมีความทนทานต่ำ ก็คล้ายๆกับการฝึกเวทแหละ ลองนึกภาพง่ายๆถ้าสมมติว่าเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนของท่อนล่างเหมือนกันอย่างเช่นเราเราวิ่งแล้วกันสมมุติเราวิ่ง วิ่งจ็อกกิ้งอ่า เราใช้ขาถูกป่ะแล้วเปรียบเทียบกับเรา squat ก็ใช้ขาเหมือนกัน เราอาจจะวิ่งได้หนึ่งชั่วโมงต่อเนื่อง จ็อกกิ้งได้หนึ่งชั่วโมงต่อเนื่องแต่เราไม่สามารถ squat ได้หนึ่งชั่วโมงต่อเนื่อง นั่นเพราะว่ากล้ามเนื้อใช้งานรูปแบบต่างกัน อย่างเวลาเรา squat เราฝึก weight หลักๆคือเราใช้กล้ามเนื้อแบบ fast twitch มีความทนทานค่อนข้างต่ำจุดระเบิดสูง เมื่อยล้าได้ง่าย อ่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบ slow twitch หรือว่าเราใช้กลุ่มพวก cardio อะไรพวกนี้มันต่อเนื่องได้ อ่ามีความทนทานสูง อะไรประมาณนั้นนี่คือความต่าง อ่ะทีนี้ฟังมันผ่าน มันอาจจะมีในลักษณะที่ว่าเฮ้ยพี่แล้ว แล้ว เราฝึกอะไรพวกนี้เนี่ยหลักๆคือเราฝึกพวก weight ใช่ไหม แล้วร่างกายใช้ระดับเอ้ยเอ่อร่างกายใช้น้ำตาลในเลือด คำถามคือแล้วระดับน้ำตาลในเลือดของเราอ่ะจริงๆแล้วมันมีมากน้อยแค่ไหนวะพี่ มากน้อยที่จะพอให้เล่นเวทได้สักแค่ไหนวะพี่ อ่ะโอเค ฟังแล้วจะตกใจ เอ่อ เอาเป็นว่าในร่างกายของเราเนี่ย จะมีเลือดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีไว้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับว่าเราจะมีเลือดอยู่ เจ็ดถึงแปด ลิตร เจ็ดถึงแปด ลิตรนะ แล้วถ้าเราซอยย่อยหน่วยบรรจัตยางเนี่ยมันจะเท่ากับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดซิลิตร ฟังมันผ่านไว้ก่อนโอเคทีนี้ ในระดับคนปกติจะมีกลูโคสหรือว่าน้ำตาลเนี่ยอยู่ในเลือดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมมิลลิกรัมนะต่อเดซิลิตร อ่ะสมมุติ หนักร้อยกิโล สมมุติหนักร้อยกิโล เท่ากับว่ามีน้ำเลือดอยู่แปดลิตรถูกป่ะ แปดลิตรเนี่ยถ้าเราจะหาเนี่ยว่าเรามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ เราจะเอาหนึ่งร้อยมิลลิกรัมคูณกับแปดสิบที่บอกไปเมื่อกี้จะเท่ากับ แปดพัน มิลลิกรัมซึ่ง แปดพัน มิลลิกรัมถ้าเทียบบัญญัติยางนั่นจะเท่ากับว่าเราจะได้กลูโคสหรือน้ำตาลอยู่ที่แปดกรัมแค่นั้นเอง แปดกรัม เออนะอย่างที่บอกพวกเองตกใจกันแน่นอน น้ำตาลแปดกรัม อยู่ในเลือด เฮ้ยพี่แปดกรัมไอ้เหี้ยแม่งพอวะในการที่จะเอามาฝึกเวทอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นบลาบลาบลา ก็ต้องบอกว่า ไอ้เหี้ยจริงๆไม่พอหรอกแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ย ไม่ได้มีแค่น้ำตาลในเลือดไง ร่างกายเราใช้ไกลโคเจนด้วย ในการที่จะ ออกกำลังเคลื่อนไหวขยับเขยื้อนร่างกาย ทีนี้ ทีนี้พี่แล้วไกลโคเจนเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนวะอ่าใช่ไหมไกลโคเจนอ่ะมีมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่ามี อ่าที่มาก่อนที่มาก็คือจะมีอยู่ในตับประมาณหนึ่งก็ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม นะครับ กับในกล้ามเนื้อ ซึ่งในกล้ามเนื้อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อที่เรามี ขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ยในไกลโคเจนเนี่ย ไกลโคเจนหนึ่งกรัมเนี่ยไกลโคเจนหนึ่งกรัมนะ มันจะสามารถ absorb เข้าไปในเซลล์อยู่ที่สาม สามกรัมได้โดยประมาณไกลโคเจนหนึ่งกิโลเนี่ย มันจะมีกลูโคสอยู่ที่เท่าไหร่มันจะมีกลูโคสอยู่ที่เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบกรัมเยอะนะ เยอะนะเห็นปะ อ่ะทีนี้จำที่พี่บอกเมื่อกี้ได้ใช่ไหมว่า ไกลโคเจนเนี่ยในกล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อที่เรามี นั่นเท่ากับว่าในกลุ่มคนที่เราอาจจะเคยได้ยินนะในกลุ่มคนที่ Diet fasting หรือว่าออกกำลังกายในช่วง fast state ก็คือช่วงเวลาที่ไม่มีอาหาร แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย แรงไม่ตกเขาฝึกได้ปกติ อาจจะมีหิวแต่ฝึกได้ นั่นเท่ากับว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยมีปริมาณกล้ามเนื้ออยู่เยอะนั่นเอง เพราะปริมาณกล้ามเนื้อที่เยอะมันสามารถ contain ไกลโคเจนได้มากตาม ไกลโคเจนเนี่ย เวลาร่างกายใช้งานอ่ะมันจะแปลงค่าเป็น E เป็น เอ ที พี เอ ที พี มันจะย่อมาจากอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตหรือสารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ายิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะ ยิ่งฝึกได้นาน ฝึกได้ทนทาน ฝึกได้ต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะไม่มีน้ำตาลกลูโคส ในเลือดก็ตาม get ยัง อ่าทีนี้แน่นอนนะครับว่าเมื่อเราเนี่ย diet เนี่ย เวลาที่เราตัดคาร์โบไฮเดรตออกเนี่ยน้ำหนักตัวของเราอะลดลง นั่นเพราะว่าเมื่อไกลโคเจนของเราอะไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ย ไกลโคเจนเนี่ยมันฟอร์มกับน้ำเนี่ยประมาณ ไกลโคเจนหนึ่งกรัมเนี่ยจะฟอร์มกับน้ำสามกรัม นั่นเท่ากับว่าแค่หายไปหนึ่งกิโล น้ำในร่างกายของเราก็หายไปสามกิโลแล้ว นึกออกไหม ฉะนั้น ในเคสของ คนที่กินคีโตเนี่ย เวลาที่ตัดคาร์โบไฮเดรตน้ำหนักถึงลดไวในช่วงแรก และหลังจากนั้นถึงเริ่มลดช้าลง นั่นเอง โอเค เราเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย ร่างกายเนี่ยมีการรับรู้ยังไง แปลงค่ายังไง กล้ามเนื้อมีแบบไหน slow twitch fast twitch น้ำตาลในเลือดมีมากน้อยแค่ไหน ไกลโคเจนมีมากน้อยแค่ไหน และมีปริมาณ เท่าไหร่ แล้วสรุปว่าช่วงวันหยุดกูจะกินยังไง <laughs> ฟังมาตั้งนานกว่าจะถึงช่วง ตอบจริงๆ โอเค อ่าแนะนำนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเออกูจะหยุดวันไหนถูกป่ะแน่นอนทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเออปีใหม่อยู่ช่วงไหนอ่าก็อาจจะใช้วิธีในการที่ค่อยๆ ลดปริมาณลง อาจจะลดปริมาณลงอ่ะ เอ่อลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตลงนะ หรือหรือหรือลดพลังงานโดยรวมก็ได้แล้วแต่แคลอินอ่ะ คือค่อยๆลด โดยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ อ่าหนึ่งสัปดาห์ หรือถ้าบางคนไหว ถ้าบางคนไหวนะ ตัด carb เกลี้ยงศูนย์เลย สักสี่ห้าวัน อันนี้จะลงไหว เออ เออ จะลงไหวคำว่าลงในที่นี้เนี่ยคือระดับพลังงานของเราจะลงไปค่อนข้างไว นะครับ ทีนี้ เอ้ยพี่ ถ้าเป็นแบบเนี้ย น้ำหนักที่ลงอ่ะมันคือน้ำนี่ก็ใช่ แล้วน้ำหนักที่ลงอ่ะมันก็คือเอ่อไกลโคเจนด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมก็ใช่ อย่าลืมว่าอย่าลืมนะว่าร่างกายของเรามีระบบในการจัดสรรพลังงานอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติ เอ่อเราเนี่ยมีการ ลดพลังงานลง แล้วพยายามฝึกออกกำลังที่ intensity ค่อนข้างสูง อ่า intensity ค่อนข้างสูง หรือฝึกในกลุ่ม compound ที่ใช้พลังงานสูง แน่นอนว่าแน่นอนว่าระดับพลังงานในไกลโคเจนก็ต้องลดลง ระดับพลังงานในเลือดก็ต้องลดลง กลไก glucostatic mechanism รับรู้ เขาก็จะพยายามแปลงค่า ซึ่งแน่นอนว่าน้ำตาลในเลือดอ่ะมันก็จะต้องถูกเติม และแน่นอนว่าการรักษาระดับพลังงานสำรองก็จะต้องถูกเติมเช่นเดียวกัน มันจึงแปลว่าการที่เราเนี่ยพยายามที่จะ ลดพลังงานหลักลง ก่อนที่จะเข้าช่วงวันหยุด มันจะทำให้แท้งพลังงานหลักของเอ่อแท้งพลังงานหลัก และแท้งพลังงานสำรองของเราลดลงไปพอสมควร จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเนี่ย ปล่อยจอยไปในช่วงวันหยุด glucostatic mechanism มันก็ทำงานอีก มันก็จะพยายามไปเติมกลับ นั่นเท่ากับว่าการที่เรารู้เรื่องพวกนี้ มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงน้ำท่วมทุ่งจังเลยวะแต่ว่าพวกเนี้ย มันทำให้เราเข้าใจกระบวนการ เออแล้วพอเราเรา มีวิธีในการ manage อะเราจะรู้สึกว่าเออมันไม่เครียด นึกออกไหมมันไม่เครียด เรารู้ว่าเราทำอะไร เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลายว่าเฮ้ยวันหยุดกูต้องแดกละกูต้องกินอีกละแล้วก็ไปโทษสังคม โทษ โทษคนรอบข้าง นึกออกไหม จริงๆอ่ะมันไม่ควรไปโทษ เพราะว่าบางอย่างมันก็มันก็ถือว่าเป็นหน้าที่เหมือนกัน เป็นหน้าที่ต่อสังคม เป็นหน้าที่ต่อครอบครัว คำถามคือถ้าสมมุติว่าปีใหม่มึงมานั่งโอ้โหแบบนั่งเล่น weight ไป cardio ไปอดอาหารไปอะไรพวกนี้ หรือว่าไปคุมอาหาร คนที่บ้านอาจจะเครียด หรือเราอาจจะไม่มีเวลากับครอบครัวหรือคนรอบข้างเลย นึกออกไหม คืออยากให้มองเรื่องของออกกำลังเนี่ย เป็น ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต การที่เรารู้เรื่องพวกนี้ มันทำให้เรา manage ได้ง่ายขึ้น มันทำให้เรามีความสุขกับการ manage ก็หวังว่าผู้เองจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ้ย เดี๋ยวพี่จะแปะ คิว อาร์ code ไว้ ไม่ใช่เดี๋ยวกูเนี่ยแหละจะแปะเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหลายคนพูดถึงเกี่ยวกับว่า เอ้ยพี่อา อยาก support อยากที่จะ support พี่ในทางใดก็ทางหนึ่ง บางทีผมซื้อคอร์ส train พี่ไม่ไหว เฮ้ยไม่เป็นไร เออแต่อยาก support พี่ว่ะอ่ะโอเคได้ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ คิว อาร์ หรือไม่บางคนก็ถ้าอยากที่จะ support ทางด้านอื่นเพิ่ม ก็ อาจจะ คือผมขาย pre-workout ด้วยนะครับ ก็เป็น pre-workout ที่ไม่มีคาเฟอีนนะ แล้วก็ มีส่วนผสมของกัญชา แต่ต้องบอกก่อนนะ มีมีส่วนผสมของกัญชาก็จริงแต่ว่าไม่ได้ทำให้เมานะแต่ทำให้ช่วยเรื่องของการ ลดการ อักเสบของกล้ามเนื้อทำให้ฝึกได้นานขึ้นแล้วก็ contract กล้ามเนื้อได้ดีแล้วก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับก็ลองดูได้ลองลอง ถ้าใครอยากจะ support มา donate ก็ขอบคุณจริงๆคือไม่ได้ จะกี่บาทไม่ได้ซีเรียสหรอก แค่รู้สึกว่าเออมีคน มีคน support ในสิ่งที่เราทำอยู่ มีคนสนับสนุนในสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจริงๆเพราะว่าไอ้ที่ทำเนี่ยแทบไม่ได้ตังค์ อืมแทบไอ้ที่ทำอยู่แทบไม่ได้ตังค์อะไรนะครับ แล้วก็เออ ไม่มีอะไรละขอบคุณจริงนะแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าบ๊ายบายครับ